เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆไปชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota ครับ Toyota Vios ครับราคาเพียง สามหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นเองครับราคามอเตอร์ไซค์เลยถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ เครื่องเกียร์ดีวิ่งทางไกลได้สบาย สามหมื่นสี่พัน บาท ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้ารถราคาถูกให้เลือกซื้อกันประจำทุกวันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย คันนี้ปี สองพันห้า นะครับเกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน เบาะไม่ขาดห้องเครื่องก็เดิมๆครับอาจจะมีเปื้อนฝุ่นเปื้อนดินบ้างไปล้างหน่อยก็สวย ขาหน้าบางๆ ตะเข็บซ้ายขวาบางๆเช่นกันนะครับรูน็อตยังกลมไม่มีรอยชนหนัก เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับสนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ